สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องไว้นะครับ ว่าเคยอยากจะ มากดกัมนะครับ แล้วก็ greed ด้วย skill เก็บของ ที่แมกมานะครับ อยากดูว่ามันสักหนึ่งกัมเนี่ยมันได้สักเท่าไหร่ อยากรู้จริงๆ เพราะว่าตอนที่ มีความสามารถที่จะมาปั่นถึงแมกมาในตอนนั้นน่ะไม่มีปัญญาซื้อ greed นะครับ เพราะว่า skill greed มันมากับ กระเป๋า ซึ่งต้องเปิดขายซึ่งโอ้ขายแพงมากนะครับ ขายแพงมาก พูดตรงๆว่าซื้อไม่ไหว เลยอยากจะรู้ พอปรากฏกัมเนี่ยกัมเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยในเซิร์ฟที่ถูกๆมันก็สองแสนนะชิ้นหนึ่งนะสามสิบนาทีสองแสนนะครับ ขายเป็นกล่องสิบชิ้นก็ร่วมประมาณ สองล้านห้า นะครับ อย่างน้อยที่ผมเคยเจอนะ ในเซิร์ฟผมนี้นะตอนนี้ที่รวมเซิร์ฟมาเป็นเฟอร์ย่าก็อยู่ที่ประมาณ อ่า สามล้านห้านะครับสามล้านห้าเพราะฉะนั้นชิ้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสามแสนนี่ใครเขาไม่เก็บเนี่ย เก็บได้ไหม เก็บ skill greed มันดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันไม่มี delay นะครับ แล้วก็ใช้ อ่า เอส พี น้อยถ้าบวกสูงนะ เพราะว่าในเซตของเงาที่เมื่อเพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย skill greed เนี่ย มี บวกศูนย์นะ ก็คือใช้ เอส พี หนึ่งร้อย ต่อการ greed หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเราบวกสูงขึ้นทุกการบวกหนึ่งจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกการบวกหนึ่งจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เลยทำให้เราจะสามารถ greed ได้อย่างต่อเนื่อง ความจริงเอาแค่บวกเก้าก็พอนะ เพราะบวกเก้าก็ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่านี่ผมใช้บวกสิบ ผมคิดว่ามันจะลดมากกว่านั้น ก็เลยซื้อบวกสิบมาลองดู มันก็ลดแค่สิบนะครับ ก็คือใช้ต่ำสุดที่สิบ เพราะฉะนั้นเอาแค่เก้าพอนะ ราคาต่างกันเยอะเลยนะครับ ราคาต่างกันเยอะเลย แล้วก็มันไม่ได้มีคุณสมบัติอื่นนะ บวกเก้าบวกสิบนี้ไม่ได้เพิ่มเอ่อ defense อะไรให้เราเลยนะ ไม่เกี่ยวเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาบวกเก้าพอครับ บวกเก้าพอ คราวนี้เมื่อลองแล้วก็อยากลองนะว่าเอ่อเมื่อกี้ที่แมกมาที่ว่าขยะมันแพงสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาเก็บแค่วิ่งปั่นนะครับ มันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ จากที่ลองมาสองกัมนะครับ ก็ได้ประมาณ สี่แสนนะ สี่แสนโดยประมาณนะ บวกลบนะครับ ไม่เกินกว่านั้นเอามีพูดถึงขยะเพียวๆนะ ขยะตอนนี้เท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่ ไม่เยอะนะครับ ได้มาประมาณเท่าไหร่เนี่ย สองแสนขายไม่ถึงมั้ง แต่ว่ามันก็จะมีส่วนโอกาสที่จะได้อย่างอื่นด้วยนะครับ อ่า พวกการ์ด พวก อ่า อาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธที่พอจะมีราคาหลักแสนอยู่ก็เป็นพวก กาต้ากึ่งมนุษย์นะครับ ซึ่งมีโอกาส drop ในนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ราคาแพงนะครับ ของในที่นี้ราคาไม่แพงนะ การ์ดก็เป็นการ์ดมังกรเลือดกับมังกร เอส พี คือมังกรมานานะครับ ที่เวลาตี damage ธรรมดาเนี่ยจะฟื้น แต่ว่าคนลากกันเยอะมันทำให้ ของ ที่ออกตลาดเยอะมาก เพราะบางร้านเนี่ยขายเป็น ยี่สิบสามสิบ ชิ้นเนี่ย มันจะทำให้ราคา drop มากๆนะครับ ราคาเดี๋ยวนี้ไม่เกินแสนหรือแสนหน่อยๆครับ แล้วก็ทำให้ มันไม่มีราคานะ เมื่อก่อนเซิร์ฟไม่ค่อยมีคนเล่นเนี่ยใบละล้าน แต่ว่าพอเซิร์ฟมีคนเล่นเยอะแล้วก็รวมกันคนมาล่าเยอะเนี่ย มันก็ทำให้ ราคา drop ลงไปมากนะครับ ตอนนี้จะคิดครบ ครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวจะไปดูนะว่าได้ขยะสักเท่าไหร่ โดยทั่วไปคนที่ใช้ greed คุ้มนะครับ ก็เป็นสายโจมตีระยะใกล้นะครับ สายโจมตีระยะใกล้ที่มอนจะมาตายใกล้ๆนะครับ สายโจมตีพวก archer ที่เป็นค่าสามนะ ยิงไกลๆฝนธนู สายโจมตีพวกของปืนค่าสองนะครับบิบเลียนเนี่ย ที่มันยิงแล้วมันเด้งออกไปไกลตัวนี้ ไม่ไม่มีประโยชน์นะครับ ที่จะใช้ greed นะครับ ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องไปวอนที่จะซื้อมานะครับ แต่ถ้ามันถูกก็ซื้อเอาไว้ก็ได้ เพราะว่า <coughs> เวลาเราเรียนเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นที่เป็นสายกายภาพในอนาคตนะครับ มันจะทำให้เราได้มีนะครับ ได้มีเอาไว้ใช้นะครับ อันนี้ก็ซื้อไว้ได้ เพราะว่าเห็นเขาขายกัน บวกเก้าก็ไม่แพงนะ ที่เซิร์ฟผมนะ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะ คนมันเล่นเยอะนะครับ คนเล่นเยอะแล้วก็ ขยะพูดถึงว่าถ้าเลเวลสูงเกินจากที่จะมาฟาร์มที่เวลที่นี่ด้วย ฟาร์มที่นี่ด้วย มันก็ไม่คุ้มสำหรับขยะนะ เพราะมันน้อยนะครับ เพราะว่ามันมีราคาก็แค่ขยะอย่างที่บอกนะ ขยะพวก หนังมังกร เขามังกร เกล็ดมังกรนะ ไอ้ของอื่นๆเนี่ย มันก็ drop ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ drop มาก็ไม่ได้กำไรสักเท่าไหร่ เจอกำแพงไฟไป greed ไม่ได้เมื่อกี้ <laughs> ดัก เอาเขามีอยู่ เราก็ไปที่อื่นนะ คนที่เขาจะใช้กรัมจริงๆเนี่ย ก็จะมี กรัมเพื่อเพิ่มโอกาสในการ drop แร่นะครับ เช่นบางคนไปล่าอีลู ถ้ามันแพงนะ ในบางเซิร์ฟในบางจังหวะ หรือว่าไปล่าโอลิใหญ่ แล้วมันแพงนะครับ เขาก็จะไปล่า เขาก็จะใช้กรัมนะครับ เพื่อ เพิ่มโอกาสในการ drop ของสิ่งเหล่านั้นนะครับ เขาเรียกแร่ item หรือไปพวกไม้ดำก็เพิ่มโอกาสในการ drop พวกเอ่อ ดาบพวกการ์ดเนี่ยแม้ว่ามันจะเพิ่มมาแค่เล็กน้อยนะเพราะว่าการ์ดเนี่ยโอกาส drop เพิ่มแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเพิ่มมาไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเท่าก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เห็นผลหรอกวะแต่ว่ามันก็ดีกว่านะครับดีกว่า ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่อาวุธนะครับหรือบางคนไป greed ในพวก dungeon ของกิลซึ่งก็จะมีพวก dungeon โหดๆก็มี dungeon หนึ่งก็ก็เป็นตัวคล้ายๆกับผีเสื้อนะครับที่มัน drop รถไล่รถไล่ของ Archer class สามนะ นะอันนั้นคนก็ไปล่ากันอยู่นะครับล่ากันอยู่ กัมก็มีผลนะครับมีโอกาสช่วยในการ drop ของ item นะครับ แร่ item ซึ่ง drop มาชิ้นหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าชิ้นหนึ่งมันก็แค่ สามแสนห้านะครับแล้วก็ถ้าเป็นกัมใหญ่ก็สิบชิ้นก็สามล้าน สามล้าน ห้าก็ ห้าชั่วโมงนะครับฟาร์มห้าชั่วโมง มันต้องมีโอกาสได้แหละบ้างนะคุ้มนะคิดว่ามัน drop นะมัน drop นะเคยใช้ <coughs> กำสิบชิ้นห้าชั่วโมงไปฟาร์มที่ม้าดำนะครับเลดิกม้าดำนะครับก็ได้เอ่อดาบ เรียกมันชื่อดาบอะไร ดาบอ่า ที่มันเพิ่ม attack เพิ่มโจมตี critical สามสิบนะครับผมนึกชื่อมันไม่ออกเลยติดที่ตรงปากนึกไม่ออก ก็ได้มาสองชิ้นนะครับได้พวกการ์ดเอ่อเลดิกมาหนึ่งอะไรเงี้ย โดยรวมแล้วมันก็คุ้มนะครับคุ้ม ขยะไม่พูดถึงนะครับแล้วก็เจ้าตัว อ่าไนท์วันเดอร์วันเดอร์แมนเนี่ยมันก็จะ drop เจ้าตัวโอริด้วยนะครับก็มีโอกาส drop ได้ไปสามสิบชั่วโมงสามสิบนาทีก็ได้มาสามสี่ชิ้นนะครับ มันก็รวมๆกันนะขยะรวมๆกัน เดี๋ยวพอหมดแล้วผมจะกลับนะครับไปคำนวณเงินนะครับจากที่คำนวณเงินมาก็ไม่เคยขาดทุนนะครับสำหรับกัมนะสำหรับที่นี่นะครับแต่ที่เหมาะก็อย่างที่บอกนะครับต้องเป็นคนที่แบบเวลที่นี่แล้วขึ้นด้วยนะเวลที่นี่แล้วขึ้นด้วยแล้วก็เป็นอาชีพระยะประชิดนะครับที่กดฟาร์มนะไม่ใช่ตีทีตัวนะตีทีตัวไม่มีประโยชน์นะขี้เกียจเหมือนกันนะต้องแบบฟาร์มได้หลายตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เห็นมีอาชีพเดียวหรอมั้งซึ่งเป็นกิโยตินเนี่ยนะสายปั่นนะครับ ร้อยสักร้อยห้าร้อยหกมีปั่นครบแล้วเนี่ยก็มาได้นะมาได้ ถ้ามี damage พอนะก็มาได้นะครับแล้วก็สามารถยืนปั่นได้ก็มาได้เลย กดกัมมี greed ด้วยโอ้โหเพลินอ่ะจนเลเวลยี่สิบสามสิบได้เลยนะครับ อ่ะยี่สิบห้านี่ก็ตันๆหน่อยละอืดๆหน่อยละแต่ว่าถ้ายังมีขยะอยู่มีเงินอยู่โอ้ยาวครับเพราะว่าสายเราเนี่ยไม่ได้เน้นการฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับแล้วก็เราจะเน้นไปที่การดูดเลือดจากอาวุธแล้วก็ดูด เอช พี จากอุปกรณ์นะครับ ต้องมีนะอย่างน้อยก็ต้องมีไรเวิร์ดนะถึงจะดูดเพลินนะถ้าไม่มีไรเวิร์ดนะไม่ไหวนะครับเพราะว่าเวลาเราหนักเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบกลับนะครับปล่อยมันหนักไป อยู่ได้ชั่วโมงสองอยู่ได้สักประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะหนักเก้าเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากของนะครับ ส่วนอื่นๆที่จะเสริมเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นพวก <coughs> ประดับก็จะมีพวก อื โอบูบ็อกนะครับ เปิด drop กล่องใส่ประดับนะครับ แล้วก็จะมีพวกเอ่อตะเกียงสำหรับเลเวลร้อยแล้วนะครับ ก็แล้วแต่จะใส่มาเป็นพวกแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เป็นส่วนเสริมส่วนเสริม ซึ่งมันไม่มีผลกับกัมนะกัมเนี่ยจะ drop แต่จะพวก กับ monster เท่านั้นนะครับ drop กับ monster เท่านั้น ไม่มีเกี่ยวกับว่าเฮ้ยใส่การ์ดมาทำให้กล่อง drop แล้วมันจะเพิ่มโอกาส drop ลงไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันนะคนละเรื่องกันเลยนะครับ มันจะเน้นเฉพาะกับ monster เท่านั้นนะครับสำหรับกัมนะครับสำหรับกัม ส่วนไอ้โอกาสที่มันจะออกสำหรับพวกโอบูบ็อกเนี่ยมันอยู่ที่การ์ดนะครับมันอยู่ที่การ์ด โอเคครับใกล้จะหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวกลับเลย รอบนี้ดูเหมือนจะ อืมเกือบขาดทุนแล้วมั้ง ไม่ขาดทุนนะหลักลองมาหลายรอบแล้วมันไม่ขาดทุนนะ ถ้าเราขายทุกอย่างเป็นคำนวณเป็นเงินแล้วนะ นะครับ ลงไฟกัน อืม ให้ไปที่อื่นบ้าง โอเคหมดละ กลับมาเอา <laughs> เวรกรรมเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ บีวิงผมไม่ได้เอามาไม่ไม่บีวิงผมหมด เดี๋ยว จะยอมตายเพื่อกลับลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มั้ง เลเวลนี้ไม่ยอมนะครับไม่ยอมตายนะครับ เดี๋ยวไปขอวีบิงเขานะ มีมีคนใจดีให้ไหม ไม่มีนะครับเหมือนจะขอผิดประเด็นนะครับ หรือไม่ก็คือไม่สนใจเพราะพวกเขาเป็น อ่า มาบินนะครับ มันจะเสียเวลาเขา เขาก็ต้องรีบนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ขอผิดประเด็น ไปขอวีบิงเขา สำหรับขอวีบิงกับ <laughs> กับพีท ขอผิดประเด็น ขอผิดประเด็น โอเคครับ ผมจะไป ร้านขายของที่คนน้อยๆ ขอปิด เอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เครื่องก็ไม่แรง เปิดเอฟเฟกต์ไว้ โอ้โห เอฟเฟกต์ที่เป็นเหลืองๆนี่ผมว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ V P V เอ่อ วี ไอ พี หรือเปล่า buff วี ไอ พี อะไรเงี้ยนะ โอเค สามสิบนาทีนะครับ มาดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่มันเกี่ยวด้วยเหรอ มันมีตัวไหน drop เนี่ย ม้าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อ่า อันนี้โซลารี่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อันนี้ขายได้นะ แต่พูดถึงถ้าเราเอาทุกอย่างขายนะ เดี๋ยวก่อนนะ อืม อันนี้ อันนี้ อันนี้ขาย ขายไม่ออก หางแมงป่องมันก็ เอาไปทำอย่างอื่นได้ อันนี้ขายนะครับ ขาย ขาวพวกนี้มันก็เอาไปทำ quest ได้นะครับ ถ้าเรามีตัวขายนะ รู้สึกว่ารอบนี้จะเกือบเกือบขาดทุนนะ รู้สึกนะ เออ เฮ้ย ไม่ขาดทุนนะ มันได้มาหนักที่อะไรเนี่ย อ่า อันนี้ยังไม่รวมของ ดี ซี นะครับ อันนี้เอาตัวแค่เอาแอดมาดูนะครับ ดี ซี เฉพาะขยะนะครับ หัวใจที่เผาไหม้ เกล็ดหมังมังกร เขามังกร เกล็ดมังกร ฟันมังกร แล้วก็ก้ามปูนี้ไม่มีราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่มีราคา อันนี้ปกตินะครับ สามแสนนะครับ อันนี้เกือบได้ราคาของ กัมหนึ่งอัน สามสิบ นาที คืนแล้วนะครับ ถ้ารวมกับ ดี ซี ด้วย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะโอนไปให้ตัวที่มี ดี ซี ขายก็จะบวกขึ้นมาอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามหมื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หกหมื่น รวม เจ็ดหมื่น นะครับ ได้เพิ่มมาอีกประมาณ เจ็ดหมื่น สรุปแล้วขยะนี้เพียวๆนี่ประมาณ สี่แสน กำไร ห้าหมื่น แล้วนะครับ ที่เหลืออันนี้ถ้าเรามีตัวที่จะไปขายนะครับ ตัวที่จะไปนั่งขายใน quest เนี่ย พวกนี้ก็พอจะขายได้นะ แต่ว่าคนขายเยอะ มันก็ต้องเอาตัวไปตั้งแล้วก็ขายนะ แข่งกับเขานะครับ ก็มีโอกาสออกก็อาจจะได้คืนนะครับ หรือว่าที่เกียจจะไปตั้งขายมันเยอะมาก ไปฟาร์มบ่อยเยอะจนล้นแล้ว ก็โยนตลาดทิ้งไปเลยก็ได้ ถ้าไม่เกะกะนะครับ ก็แล้วแต่เลือกนะครับ แล้วแต่เลือกนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ด้วย นี่จะเพิ่มราคาไปอีกนะครับ อันนี้ก็ชิ้นละพันได้มั้ง อันนี้ก็พันกว่านะ อย่างน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ประมาณห้าหมื่น อันนี้สี่หมื่น แสนหนึ่ง โดยประมาณนะ แสนหนึ่ง ครับ อันนี้ก็เอาไปแยกขายได้นะครับ หรือขายคนก็ได้ ก็อยู่ที่ราคาพอๆกับธาตุดินนะครับ โอ้ สรุปแล้วคุ้มนะครับ โดยประมาณนะ นะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นเลเวลสูงแล้ว เรามาปั่นนะครับ ก็ไม่คุ้มนะ อาจจะไปหาที่อื่นดีกว่านะ แต่ว่าเพราะที่นี่มันก็กำไรมันก็จะอยู่ครึ่งชั่วโมงอยู่แค่ประมาณหลังจากหักทุนนะ ก็ประมาณแสนถึงสองแสน ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะคุ้มกับคนที่ เวลที่นั่นด้วย แล้วก็อยากฟาร์ม แล้วก็เป็น skill ระยะใกล้นะครับ ตีแล้วเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะตีไม่เป็นกลุ่มก็ได้นะ ไปเวลแล้วก็พกไปด้วยนะ เผื่อบางคนเขาทิ้งไว้อย่างเงี้ย เราก็เดินผ่านแล้วก็ไปกรีดเอานะครับ ที่เขาทิ้งนะ ไม่ใช่เขาเวลเวลอยู่เขาปั่นๆอยู่ไปกรีดเขานะนะ ไอ้ที่เขาทิ้งไว้ระหว่างทางเนี้ย ก็ไปกรีดได้ ขี้เกียจไปเก็บทีละชิ้นนะก็ใช้ได้งั้น อันนี้ก็พกติดตัวไปได้นะครับ โอเคครับ หลังจากใส่คลิปนี้แล้ว เดี๋ยวก็เขาจะเซิร์ฟเวอร์ในอัปเกรดในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบหก เนี่ย เขาว่าจะอัปเกรดทำให้ต้องอัพเครื่องเป็น Windows สิบ เป็นอย่างน้อยถึงจะสามารถเล่นได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปอัพหรือเปล่า เครื่องน่าจะอัพไหวนะครับ แต่ว่าก็คงจะหนักเหมือนกัน เพราะว่าก็อยู่ในระดับต่ำๆนะครับ ไม่ ไม่ถึงกับเครื่องออฟฟิศนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ แต่ว่าการที่จะไปอัพ Windows สิบ เนี่ย เพราะว่าเครื่องนี้ถอยมาจากร้านเกมนะครับ แต่ว่าไปเปลี่ยนการ์ดจอ drop ลงมา แล้วก็ไปเปลี่ยนแรม drop ลงไปอีก มันจะทำให้คุณภาพคุณสมบัติมันน้อยลงนะครับ พอออกมาจากคอม ออกมาจากร้านเกมที่ไปซื้อมา ห้าพัน มันก็พังพอดี ปีหนึ่งก็พัง นี่ปีที่สองแล้ว อยู่ในร้านเกมกี่ปีผมไม่รู้เหมือนกัน การ์ดจอก็ไปเปลี่ยนตัว drop ลงไป แรมก็ไปเปลี่ยนตัว drop ลงไป เลยทำให้คุณภาพของเกม drop ลง เครื่อง drop ลง เลยไปใส่ Windows สิบ มันอาจจะหนักเครื่องไปหน่อย แต่เปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ แต่ก็คงไปเปลี่ยนที่ร้านค้านะ ก็ Windows ปลอมนะฮะ ไม่มีปัญญาไปซื้อ Windows จริงนะ <laughs> Windows จริงมันเท่าไหร่ เจ็ดแปดพันมั้ง ถ้ามีตังค์ก็อยากซื้อติดไว้เหมือนกันนะ แต่เรามันไม่ใช่สายคอมนะ เราก็แค่มีคอมเอาไปเล่นนะ ไม่ได้คนรู้เรื่องมันก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ สำหรับ Greed Skill ก็โอเค สำหรับการจะไปใช้ก็ไปลองดูนะครับ เออมันมีหลายที่นะครับ สำหรับการใช้กัมปั่นขยะก็พวกแมกมานะครับ ถ้าไปปั่นอย่างอื่น ก็ไปดูที่อื่นเอานะครับ ไอ้พวกเอ่อกล่องพวกนี้มันไม่คิดกับกัมนะ มันคิดกับการไปเสริมมากกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ว่ากัมมันไม่มีผลกับการ drop พวกของที่มาจากการ์ดที่มีโอกาสได้ เช่นกล่องโอบูบ็อกนะครับ ไม่มีผลนะ มันผลมันคือมันอยู่ที่นู่นเลย มันอยู่ที่การ์ดที่เราใส่มันบอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ไม่มีเพิ่ม ไม่ใช่บอกว่ากัมเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาคูณกับของที่ใส่ในตัวที่มันมีโอกาส drop นี่เช่น drop แอลกอฮอล์เช่นนี้เช่น drop กล่อง หรือถ้าใส่หมวก drop ของขวัญอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ คลิปไร้สาระยังไงต้องขออภัยด้วย ถ่ายคลิปติดช่องเล่นๆ ขอบคุณมากครับ ฮีโร่ ฮีโร่ ชุดฮีโร่ ป่ะ ร้อยหกสิบ ถ้าเก็บไว้จริงๆจังก็ได้นะ แต่ขี้เกียจ ขอบคุณมากครับ